ในที่สุดก็พูดแล้วมิย่ายอมเผยสถานะล่าสุดกับอาชิ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของน้องอาชิ อชิรวัตรลูกพ่อฟลุค เกริกพล กับน้องมิย่าพิชชา ลูกสาวพีททองเจือ เนื่องจากช่วงพักหลังๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยมาก กินข้าวที่เดียวกัน เที่ยวด้วยกัน จนหลายคนแอบจิ้นแอบลุ้นไม่น้อยเลยทีเดียว สิ้นสุดวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างชื่นมื่นเลยทีเดียวสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ชื่อดังพีททองเจือที่ในปีนี้ไปฉลองกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ทั้งคุณพ่อพีทและคุณแม่เจง วิไลลักษณ์น้องเซย่าน้องมิย่าและน้องโรเตอร์ ซึ่งก่อนหน้านี้หลังเป็นที่จับตาและถูกพูดถึงอย่างมาก ก็คือน้องมิย่าลูกสาวคนที่สองพีททองเจือ ช่วงหลังๆเผยโมเมนต์สนิทสนมอยู่ด้วยกันกับน้องอาชิ ลูกชายฟลุค เกริกพลตลอด เป็นเหตุให้หลายคนคาดเดากันว่าทั้งสองคนกำลังสานสัมพันธ์หรือคบหาดูใจกันอยู่หรือไม่ ล่าสุดมิย่าได้ควงพี่สาวอย่างเซย่ามาเปิดใจหลังจากสัมภาษณ์ไปครั้งก่อนว่าดีใจที่ทุกคนเข้าใจโล่งที่ได้ออกมาพูดย้ำสถานะตอนนี้ตนกับพี่อาชิคือเพื่อนสนิทที่พิเศษกว่าคนอื่นๆ อาจจะเพราะเรามีความคิดอะไรเหมือนๆกันไลฟ์สไตล์ตรงกันถามว่าตรงสเปคไหมก็ในเรื่องของนิสัยก็ตรงสเปคคุณพ่อสแกนเพื่อนๆทุกคนขำๆตอนนี้เซย่าก็ช่วยสแกนเพราะคุณพ่องานเยอะ